ก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับการพูดคุยตัวเต็ม Jujutsu Kaisen มูโดโรในตอนที่ สอง กันนะครับสำหรับใครดูตัวหลุดสปอยมาแล้วเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยจะมีการขยายความเพิ่มเติมเนื้อหาในส่วนนั้นอีกเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับและตรงนี้ผมไม่รู้ว่าตัวผมคิดไปเองหรือเปล่านะครับแต่เพียงแค่ตอนที่สองนั้นตัวอาจารย์เกเกะก็พยายามใส่เนื้อหาที่ดูน่าดึงดูดและน่าสนใจมาเพื่อเหมือนเป็นตัวกันไว้เลยครับเพราะตัวอาจารย์เนี่ยอาจจะคิดไว้แล้วก็ได้ว่าถ้าเกิดทำเรื่องเกี่ยวกับเอเลี่ยนมันต้องมีกระแสตีกลับแน่ๆเพราะงั้นเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับความเป็นเอเลี่ยนเหมือนเดิมครับแต่มันจะมีกลิ่นอายของเหล่าคุณไสยและตัวละครที่เราคุ้นเคยมันทำให้เราเนี่ยเหมือนได้กลับไปเจอกับมหาเวทผนึกมารในเวอร์ชันที่มันอัปเกรดมากยิ่งขึ้นแต่ตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆหลายคนจะคิดแบบนี้หรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าลองตัดสินใจกันหลังจากได้รับชมตอนนี้ก็แล้วกันซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันนั้นอยากเตือนเพื่อนๆไว้สองข้อนะครับข้อที่หนึ่งเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยเหมือนจะมีพวกคำศัพท์ทางการหรือคำศัพท์บางอย่างที่ตัวผมเองก็ไม่คุ้นชินเหมือนกันเพราะงั้นอาจจะมีการแปลผิดพลาดได้ถ้าผิดพลาดไงเนี่ยขออภัยด้วยนะครับกับอีกข้อหนึ่งในคลิปนี้เนี่ยจะมีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยและเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราตัดเนื้อหาเข้าสู่คลิปกันเลยดีกว่า Jujutsu Kaisen บูโรในตอนที่สองเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่พิพิธภัณฑ์ในเกียวโตครับตัวละครที่ดำเนินเรื่องหลักในตอนนี้เนี่ยจะเป็นตัวอุซามิที่เราได้เจอกันแล้วในตอนที่หนึ่งที่เป็นคนคอยมาดูแลและคอยแนะนำให้กับเหล่าเด็กๆตระกูลโอโคสึนั่นเองครับส่วนอีกคนนึงนะครับจะเป็นผู้ช่วยของอุซามิมีชื่อว่ามิโนะครับโดยทางด้านของมิโนะเริ่มเป็นคนเปิดบทสนทนาก่อนครับว่าคุณอุซามิคุณแน่ใจกับเรื่องนี้แล้วนะครับว่าการที่พวกเราทำการเลื่อนมาตรการกักกันของกระทรวงสาธารณสุขมันเป็นความคิดที่ดีแล้วจริงๆเพราะพวกเราเองก็ไม่มั่นใจได้เลยนะครับว่าพวกชาวซีมูเรียที่กำลังมาหาพวกเรานั้นพวกเขาจะไม่นำโรคต่างดาวอะไรติดกลับมาด้วยเราจะมั่นใจได้ไงครับว่าพวกเขาไม่เป็นพาหะทางด้านของอุซามิก็เลยบอกว่าเราไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวกเขาเลยนะไม่ว่าจะเรื่องศาสนาภาษาวัฒนธรรมและในครั้งนี้พวกเขาก็มาเจรจากับพวกเราในฐานะการทูตเท่านั้นนายคิดว่าการที่พวกเราทำตัวขยะแขยงหรือไปทำตัวแบบนั้นใส่เนี่ยถ้าเกิดทางฝั่งของชาวซิมูเรียไม่พอใจและประกาศสงครามขึ้นมานายคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปล่ะพอได้ยินแบบนั้นมิโนะก็เลยบอกว่าก็จริงอย่างที่คุณอุซามิพูดนะครับพวกเราไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับพวกชาวซิมูเรียเลยและเราไม่รู้รสนิยมของเขาด้วยถ้าเกิดเขาไม่พอใจที่พวกเราส่งไอ้พวกชายแท้ชายฉกรรจ์สองคนมาต้อนรับเขาจะเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยอุซามิก็ได้แต่เพียงพูดปลอบใจว่าต่อจากนี้ก็ขอให้เป็นเรื่องของโชคชะตาก็แล้วกันนะก่อนที่ภาพจะตัดกลับมาที่ห้องประชุมนะครับทางฝั่งของชาวซิมูเรียสองคนก็ได้ปรากฏตัวขึ้นครับโดยคนที่อยู่ข้างหน้าที่หน้าตาออกแก่ๆดูเจ้าเล่ห์เจ้าเล่ห์หน่อยพูดง่ายๆคือแม่โง่เฮงตัวร้ายชัดๆเนี่ยจะมีชื่อว่าจาบาครับส่วนอีกคนหนึ่งที่หน้าตาคล้ายกับมารุพระเอกของเรื่องเราเนี่ยจะมีชื่อว่าครอสซึ่งน่าจะเป็นแฝดของมารุนะครับและตรงเนี้ยถ้าเพื่อนๆสังเกตกันดูดีชาวซิมูเรียทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีดวงตาที่สามตรงหน้าผากหมดเลยนะครับซึ่งเมื่อทั้งสี่คนได้เจอกันจาบาก็เป็นคนเริ่มบอกก่อนเลยว่าขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับที่อบอุ่นบนโลกใบนี้นะทางด้านของอุซามิที่เห็นแบบนั้นก็ได้คิดในใจว่าเอ๊ะเจ้าพวกนี้มันพูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยอย่างนั้นเหรออ๋อแน่นอนสิครับคุณจาบา ยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับ ตัวผมมีชื่อว่าอุซามิดำรงตำแหน่งรักษาการรัฐมนตรีแทนอยู่ครับ ทางฝั่งของมิโนะที่เป็นผู้ช่วยเองก็ทำการแนะนำตัวเฉกเช่นเดียวกันครับ ก่อนมิโนะจะพูดในใจว่าชิบหายแล้วไงทำไมพวกเราไม่ได้ข้อมูลอะไรมาเลยวะทำไมพวกเราไม่รู้ล่ะว่าพวกชาวซิบูเรียสามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้ แล้วก่อนหน้านี้ที่เหมือนน่าจะมีไปอเมริกามาไอ้เจ้าพวกนี้ก็พูดอังกฤษได้งั้นเหรอ แล้วถ้าเกิดไปมาแล้วทำไมทางฝั่งอเมริกาถึงไม่ส่งข้อมูลอะไรมาให้กับพวกเราเลยล่ะ หรือว่าจริงๆเจ้าพวกนี้แอบสังเกตการพวกเราผ่านอุปกรณ์เอเลี่ยนอยู่อย่างนั้นเหรอ แล้วภาพจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของอุซามิที่พูดในใจต่อครับ คือเนื้อหาในตอนนี้จะเทคกับข้อมูลเยอะนิดนึงนะครับ เพราะมันจะเหมือนเป็นการประชันเพื่อเก็บข้อมูลของแต่ละฝ่ายครับ ซึ่งตรงนี้เข้าใจได้เพราะว่าโปรเจกต์ Jujutsu Kaisen โมดูโลอ่ะตามที่ตัวใจเก๋ๆบอกไว้ก็คือจะมีเพียงแค่ประมาณ หก เดือนเท่านั้น ถ้าไม่ถูกตัดจบก่อน เพราะงั้นข้อมูลมันก็เลยจะแน่นๆหน่อยนะครับ แล้วก็เนื้อหาในตอนนี้จริงๆผมแอบชอบนะ เพราะมันเหมือนมีการแอบแซะแอบเสียดสีอะไรบางอย่างอยู่ด้วย เดี๋ยวไว้คุยกันท้ายคลิปก็แล้วกันนะครับ ทางฝั่งของอุซามิเนี่ยได้พูดในใจว่าตัวเขาเนี่ยมั่นใจเลยว่าทางฝั่งของชาวซิมูเรียเนี่ยตั้งใจที่จะทำแบบนี้ เพราะตั้งแต่ช่วงมติหรือช่วงสัญญาที่เกี่ยวข้องกับเกียวโตเมื่อหลายปีก่อนนะครับทำให้ในตอนนี้เนี่ยเหมือนประชาคมโลกก็ไม่ได้คิดที่จะช่วยประเทศญี่ปุ่นสักเท่าไหร่ และเนื่องจากที่ว่าทางฝั่งของชาวซิมูเรียสามารถเอาชนะกำแพงทางด้านภาษาได้แล้ว กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางฝั่งญี่ปุ่นเสียเปรียบครับ เพราะทางฝั่งของชาวซิมูเรียสามารถรวบรวมข้อมูลของประเทศญี่ปุ่นได้ แต่กลับกันทางฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยแทบไม่รู้เรื่องอะไรของชาวซิมูเรียเลย ก่อนที่ทางด้านของจาบาจะพูดขึ้นมาว่า พวกเราเนี่ยขออะไรนิดหนึ่งได้ไหม พอดีเรามีตัวแทนอยากจะเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย เขาเนี่ยสามารถเข้าได้หรือเปล่า ทางด้านของอุซามิก็เลยบอกว่า อ๋อ แน่นอนสิ ถ้าเป็นตัวแทนจากชาวซิมูเรียเนี่ยพวกเรายินดีต้อนรับเลย แต่ว่าคุณจาบามีเหตุผลอะไรหรือเปล่าครับ ทำไมถึงต้องมาถามพวกเราก่อน เพราะปกติเนี่ยก็น่าจะเอาเข้ามาได้เลยนี่ จาบาก็เลยบอกว่า อ๋อ พอดีไม่อยากให้รีบเข้ามานะ กลัวว่าพวกเจ้าจะตกใจ อยากให้พวกเจ้าทำใจให้สบายหน่อย อยากให้พวกเจ้ารู้ไว้ว่าเขาผู้นี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะเป็นศัตรูนะ พอประตูเปิดขึ้นปุ๊บ ชายที่มีรูปร่างกำยำคนหนึ่งแล้วก็มีเขาคล้ายๆกับกระทิงราชาปีศาจอะไรแบบนี้นะครับ ก็เดินเข้ามาสร้างแรงกดดันให้กับอุซามิและก็มิโนะเป็นอย่างมาก ก็คือถ้าเป็นเหล่าผู้ใช้คุณไสยรุ่นเก่าที่เราดูกันในภาคหลักอะจังหวะนี้กูว่ามีชักดาบเพราะคิดว่าเป็นสุคุนะกันอะไรประมาณนั้นนะครับ ก่อนภาพจะตัดกลับมาอีกทีที่การประชุมได้จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับ มิโนะก็มานั่งคุยกับอุซามิครับ โดยมิโนะได้ถามว่าคุณอุซามิครับ พวกเราเนี่ยยังไม่ตายใช่ไหม จะให้ฉันลองตบหน้านายดูไหมล่ะ นี่มันโคตรแย่เลยไม่ใช่เหรอครับ ไม่แปลกใจเลยที่ว่าทำไมพวกเขาถึงบอกว่านี่มันเหมือนกับระดับภัยพิบัติของเรียวเมนสุคุนะ ตัวอุซามิก็เลยตอบกลับไปว่าถ้าดูจากแรงกดดันของเจ้าตัวใหญ่นั่น ถ้าเกิดมันจะเอาจริงขึ้นมาประเทศของเราเนี่ยคงไม่เหลือชิ้นดีแน่ๆ มิโนะก็เลยถามไปด้วยความติดเล่นบวกจริงจังว่าแล้วแบบนี้เราต้องบอกเขายังไงดีอะครับ ต้องบอกเขาว่าขอบคุณนะที่ไม่ทำสงครามกับเราแบบนี้หรอคุณอุซามิ แต่ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยก็ใช่ว่าพวกเราจะต้องยอมทำตามทุกอย่างที่พวกมันขอนี่ อุซามิก็เลยตอบกลับไปว่าตอนนี้สิ่งที่พวกเขาขอร้องมาก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะ ก็แค่ส่งทูตซิมูเรียมา แล้วก็ให้ไปร่วมมือแบบคอยสังเกตการเหล่าผู้ใช้คุณไสยที่โรงเรียนและไปทำภารกิจด้วยน่าจะหมายถึงตัวมารุนะครับอุซามิก็เลยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรถ้าสมมติสิ่งที่พวกเขาขอมันจบลงแค่นี้มันก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนี่ก็จะมีภาพ flashback ให้เราได้เห็นชายร่างใหญ่นะครับซึ่งชายร่างใหญ่คนนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่โผล่มาในตอนแรกที่ดูเหมือนน่าจะเป็นหัวหน้าหรืออาจจะเป็นผู้นำของชาวเผ่าซิมูเรียครับซึ่งชายคนนี้เนี่ยมีความคล้ายคลึงกันกับตัวเรียวเมนสุคุนะเป็นอย่างมากเลยนะคือดีไซน์ character แม่งดูยังไงก็ใช่อ่ะถึงแม้ผมจะบอกว่าตัวคอสที่เป็นแฝดมารุแม่งเหมือนแล้วแต่ว่าไอ้นี่เนี่ยแม่งเหมือนกว่าครับและอาจจะดูมีความโหดเหี้ยมยิ่งกว่าด้วยอย่างสุคุนะเวลามันสู้หรือมันจัดการเป้าหมายเนี่ยยังดูมีเหตุผลแต่โง่เฮงไอ้นี่เนี่ยน่าจะหาเหตุผลยากว่ะอันนี้ดูจากรูปลักษณ์อย่างเดียวก่อนนะนะก่อนภาพจะตัดกลับมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันครับทางด้านของอุซามิได้บอกว่าเดี๋ยวเขาเนี่ยจะมอบหมายภารกิจนี้ให้พี่น้องตระกูลโอโคสึทำงานก็แล้วกันทางด้านของมิโนะก็เหมือนจะพยายามคัดค้านครับแบบว่าผมรู้นะว่าพวกเขาอ่ะเป็นผู้ใช้คุณไสยที่เก่งมีความสามารถมากแต่ว่าพวกเขาไม่ใช่ว่าเด็กเกินไปสำหรับภารกิจนี้หรอครับทางฝั่งของอุซามิก็ได้บอกว่าตอนนี้พวกซิมูเรียนไม่ถือว่าเป็นพวกรุกรานนะพวกเขาเป็นเพียงแค่ผู้ลี้ภัยมิโนะก็เลยบอกว่ามันก็แค่ตอนนี้เท่านั้นไม่ใช่อย่างนั้นหรอครับอุซามิก็เลยตอบกลับไปว่าใช่มันอาจจะดูเป็นแบบนั้นและไม่แน่ตอนนี้บางทีพวกมันอาจจะกำลังเก็บรวบรวมข้อมูลอยู่ก็ได้ตั้งแต่เกิดเรื่องนั้นขึ้นเมื่อหกสิบสองปีก่อนเกี่ยวกับตัวสนธิสัญญาความมั่นคงทางฝั่งของญี่ปุ่นเองก็เข้าร่วมเกี่ยวกับเรื่องชาตินิยมมากยิ่งขึ้นฉันคิดว่าตอนนี้พวกเราเนี่ยไม่สามารถทำผิดซ้ำแบบเดิมได้แล้วนะถึงแม้ตอนนี้สิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่มันจะเป็นการทูตเพื่อประวิงเวลาในกรณีที่เลวร้ายที่สุดมันอาจจะเกิดสงครามขึ้นจริงๆในอีกไม่กี่ทศวรรษข้างหน้าแต่ถึงเป็นอย่างนั้นแล้วพวกเราก็ต้องทำเต็มที่นะทางฝั่งของมิโนะเนี่ยก็ได้พูดมาซึ่งตรงนี้ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดน่าจะเกี่ยวข้องกับสนธิสัญญาความมั่นคงครับซึ่งหนึ่งในข้อสนธิสัญญาตัวนั้นเนี่ยน่าจะเกี่ยวข้องกับการห้ามเปิดเผยข้อมูลของชาวซิมูเรียนอะไรประมาณนี้ครับเพราะเหมือนตัวมิโนะอ่ะมันตื่นตระหนกประมาณว่าถ้าเกิดวันหนึ่งไอ้ข้อห้ามตัวนี้ถูกยกเลิกขึ้นมาหมายความว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยจะสามารถรับรู้การมีตัวตนอยู่ของพวกเอเลี่ยนหรือชาวต่างดาวได้ถ้าเป็นแบบนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะเกิดการจลาจลขึ้นและสุดท้ายมันอาจจะบานปลายกลายเป็นสงครามก็ได้ครับอุซามิก็เลยบอกว่าใช่เพราะงั้นสงครามเนี่ยคือสิ่งเดียวที่พวกเราจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นเราจะต้องใช้ทุกวิถีทางหลีกเลี่ยงสงครามให้ได้และในมุมมองของตัวอุซามิเองด้วยความที่ว่าพออยู่ในสังคมผู้ใหญ่อะครับวิธีการแบบผู้ใหญ่เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ผลแบบการเจรจาการทูตการพูดคุยดีการคอร์รัปชันนู่นนี่คือมันเหมือนเป็นเรื่องมืดๆในวงการผู้ใหญ่อะเอออะไรประมาณนั้นอุซามิก็เลยคิดว่าแบบนี้เนี่ยแม่งอาจจะไม่ work เพราะงั้นเขาจะฝากไม้ต่อให้กับเหล่าเด็กๆรุ่นใหม่แทนเว้ยให้เหล่าเด็กๆที่มีจิตวิญญาณแห่งยุคสมัยใหม่นี้เนี่ยการเปิดใจและซื้อใจพวกชาวซิมูเรียนให้ได้อะไรประมาณนั้นครับมิโนะที่ได้ยินเนี่ยก็ได้แต่ยิ้มแห้งหน่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้เหมือนพวกเขากำลังจะต้องฝากฝังชะตากรรมของประเทศญี่ปุ่นไว้กับเด็กเพียงแค่สองคนเท่านั้นครับ แล้วเหตุการณ์เนี่ยจะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของน้องยูกะครับที่หันไปพูดกับซูรุกิว่าอะไรนะเอเลี่ยนงั้นเหรอซูรุกิก็เลยหันมาตอบว่าใช่นี่คือสิ่งที่เจ้าผู้ใช้คุณไสยคนนั้นได้บอกฉันมันได้บอกว่าตอนนี้พวกมนุษย์ต่างดาวเนี่ยได้มาที่โลกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากข้อมูลที่ฉันได้มาจากเจ้านั่นดูเหมือนว่าเรื่องทางการทูตทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับมนุษย์ต่างดาวนั้นจะอยู่ในความรับผิดชอบและการดูแลของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่มีสนธิสัญญาความมั่นคงตัวนั้นขึ้นมานะและดูเหมือนว่าพวกเขาจะยกระดับการมาของชาวต่างดาวให้เทียบเท่ากับระดับภัยพิบัติของเรียวเมนสุคุนะเลยล่ะพอยินแบบนั้นยูกะก็พูดในใจว่าเรียวเมนสุคุนะคนที่เป็นต้นเหตุของแผลเป็นบนหน้าผากของปู่นะเหรอตอนที่อ่านช็อตนี้เข้าไปเนี่ยแอบขำอยู่นิดนึงนะครับคือถ้าถามว่ามันเป็นต้นเหตุไหมมันก็เหมือนใช่นะเพราะมันเป็นเหตุทางอ้อมที่ทำให้ตัวยูตะจำเป็นจะต้องก๊อปปี้อาคมของเคนจาคุเพื่อย้ายร่างไปอยู่ในร่างของอาจารย์โกโจถูกปะแต่ถ้ามองในอีกมุมนึงเราไม่รู้ว่ายูตะมันบอกกับน้องยูกะว่าไงไงถ้าสมมติยูตะบอกว่าอ๋อแผลนี้เนี่ยตาได้มาต่อสู้กับเรียวเมนสุคุนะนะอ่ะอันนี้กูก็ว่าแปลกๆแต่ถ้าเกิดบอกว่าอ๋อแผลนี้เนี่ยตาได้มาเพราะไปทำการใช้อาคมพิเศษอย่างหนึ่งเพื่อต้องไปต่อสู้กับตัวเรียวเมนสุคุนะมันก็จะเป็นอีกคนละบริบทไปเลยก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้เนี่ยยูตะบอกหลานไปว่าอะไรแต่บางทีด้วยความซื่อของยูตะคือยูตะมันไม่เป็นตัวละครที่ชอบโกหกทุกคนนึกภาพออกปะแต่มันมักจะเหมือนเป็นพูดอะไรแต่พูดไม่หมดหรือไม่ก็พูดออกไปด้วยความแบบซื่อๆบางครั้งคนอาจจะตีความกันไปเองอะไรแบบนี้เนาะดีไม่ดียูตะอาจไม่ได้พูดด้วยกูว่าตระกูลโกโจอ่ะอาจจะเขียนอะไรขึ้นมาเพื่ออวยยูตะกับไอตัวโกโจซาโตรุที่ตายไปด้วยซ้ำมั้งเข้าเรื่องกันต่อนะน้องยูกะเนี่ยก็จะหันไปถามกับซูรุกิว่าแล้วนายเชื่อไหมล่ะซูรุกิก็ได้ตอบกลับไปครับว่าถึงแม้ไอ้เจ้านั่นจะเป็นผู้ใช้คุณไสยที่ขยะขนาดไหนแต่ฉันคิดว่าเราก็น่าจะสามารถเชื่อคำพูดของมันได้อยู่นะมันบอกเองนี่ว่ามันทำอาชีพค้ามนุษย์และอาชีพค้ามนุษย์ในญี่ปุ่นเนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ที่สร้างรายได้ตั้งหลายพันล้านเยนแต่ตัวมันกลับเลือกที่จะบอกว่าจะเลิกทำธุรกิจนี้เพราะว่าการลุกรานของมนุษย์ต่างดาวถ้าหากคนเลวๆแบบมันถึงขั้นที่จะต้องเปลี่ยนงานเพียงเพราะเหตุผลแบบนี้เนี่ยฉันว่ามันก็ดูน่าเชื่อถืออยู่นะและอีกอย่างยูกะเธอลืมหรือเปล่าเธอเองก็เห็นมันด้วยตาของตัวเองแล้วไม่ใช่หรือไงก่อนมันจะเป็นภาพให้เราเห็นนะครับว่าตัวมารุเนี่ยทำการเปิดดวงตาที่สามขึ้นมาฮะทางด้านของยูกะก็เลยบอกว่าโอ้โหนายเองก็ระแวงเกินไปไหมเนี่ยนายอย่าลืมสิว่าผู้ใช้คุณไสยเนี่ยมีคนแปลกๆอยู่ตั้งเยอะซูรุกิก็เลยบอกว่ารู้ฉันเข้าใจว่าผู้ใช้คุณไสยมีแปลกๆอยู่ตั้งเยอะแต่เธออย่าลืมสิว่าเราไม่เคยเห็นใครที่มีดวงตาพิเศษหรือดวงตาที่สามมาก่อนเลยนะพอถึงตรงเนี้ยผมก็แบบฮะ ตระกูลโกโจไม่ได้เขียนข้อมูลกับตัวเรียวเมนสุคุนะอย่างนั้นเหรอไอ้เชียนั้นก็ไม่ได้มีดวงตาสองดวงนะแถมมีปากตรงท้องอีกกูว่ามันก็ดูแปลกนะเอ๊ะหรือว่าสุคุนะเป็นเอเลี่ยนอ่าเริ่มมีความเป็นไปได้แล้วนะเนี่ยก่อนที่ทางด้านของยูกะจะบอกว่างั้นเราลองมาตรวจสอบให้แน่ใจกันดีกว่าไหม ทางด้านของซูรุกิก็เลยบอกว่าเราไม่สามารถทำการตรวจสอบเองได้ว่ามารุเนี่ยมาจากการแนะนำของประเทศอเมริกาเพราะงั้นพวกเราเนี่ยก็คงไม่สามารถไปขอแบ่งปันข้อมูลได้และเธอคิดว่ามารุเนี่ยจะไม่ยอมแบ่งปันข้อมูลอะไรกับพวกเราหรือไงล่ะทางด้านของยูกะก็เลยบอกว่าใครบอกว่าเราจะตรวจสอบมารุเราจะไปถามอุซามิต่างหากทางด้านของซูรุกิก็แบบน้องกูนี่แม่งไร้สมองจริงเลยนี่ยูกะเธอโง่หรือเธอโง่เนี่ยในเมื่อเราถามมารุว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าตรงๆแบบนั้นไปการที่เธอจะไปคาดคั้นอะไรกับอุซามิคิดว่าเขาจะยอมตอบหรือไงเล่าเหมือนกับเธอไปถามคนที่มันเป็นขโมยอ่ะเธอคิดว่ามันจะยอมรับงั้นเหรอก่อนที่ทางด้านของซูรุกิจะทำสีหน้าจริงจังและบอกว่าแต่ยังไงฉันก็ยังรู้สึกว่าเราไว้ใจมารุไม่ได้นะทางด้านของยูกะก็เลยเสนอไอเดียว่าก็ในเมื่อไม่สามารถไว้ใจสองคนนั้นได้แล้วทำไมนายไม่ไปถามกับคนที่บอกข้อมูลนี้กับนายล่ะพอยินแบบนั้นซูรุกิก็ทำหน้าแบบเอ๊ะกูว่าน้องโง่เอ้ากูโง่กว่าอย่างนั้นเหรอแล้วภาพจะตัดกลับมาที่ซูรุกิกับยูกะได้มาเยี่ยมไอ้เจ้าผู้ใช้คุณไสยแสกกลางนะครับจริงๆจะบอกว่ามาเยี่ยมก็ไม่เชิงนะเพราะมันอยู่ในช่วงที่เหมือนจะต้องทำการขนส่งไอ้เจ้านี่ไปคุมขังอะครับทางด้านของซูรุกิเนี่ยก็เหมือนบอกกับมิโนะว่าคุณมิโนะเดี๋ยวหยุดก่อนผมขอเข้าไปเองเผื่อเจ้านั่นเนี่ยมีอุปกรณ์คุณไสยอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าแต่จริงๆก็คือเป็นการตีเนียนขอเข้าไปคุยกับไอ้เจ้าแสกกลางนั่นแหละซึ่งจากข้อมูลที่เจ้าแสกกลางให้มานะครับเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยที่ตัวซูรุกิได้ถามไปว่านายเอาข้อมูลนี้มาจากไหนแสกกลางก็เลยบอกว่ามันเป็นเรื่องพื้นฐานอยู่แล้วไม่ใช่หรอที่ว่ามีการจัดการข้อมูลอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีตัว leak หรือตัวหลุดออกมาบ้างซึ่งข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะออกมาจากทางฝั่งของรัฐบาลนั่นแหละแล้วพอมีข้อมูลแบบนี้ออกมาแน่นอนว่าทางรัฐก็ต้องพยายามปิดข่าวและพอรัฐมันมีท่าทีแปลกๆแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้แนวโน้มความเป็นไปได้หรือความน่าเชื่อถือของข่าวหลุดพวกนี้มันมีสูงมากขึ้นครับก็ที่ทางฝั่งของแสกกลางเนี่ยจะบอกว่าพูดไปแล้วพวกนายอาจจะไม่เชื่อแต่อย่าลืมสิว่าทั้งพวกนายและฉันก็เป็นเหล่าผู้ใช้คุณไสยพวกเราอยู่กับเรื่องเหนือธรรมชาติมาตั้งแต่แรกเพราะงั้นการที่จะมีเรื่องเหนือธรรมชาติขึ้นไปอีกพวกนายจะปฏิเสธความเชื่อพวกนี้จริงๆอย่างนั้นเหรอทางฝั่งของซูรุกิก็ได้นิ่งเงียบไปก่อนจะบอกว่าโอเคฉันเข้าใจแล้วฉันพยายามจะยอมรับมันก็แล้วกันแต่ฉันอยากได้การยืนยันอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นการบ่งบอกว่ามนุษย์ต่างดาวหรือเอเลี่ยนได้มาที่โลกนี้แล้วจริงๆไอ้เจ้าแสกกลางเนี่ยก็เลยให้ข้อมูลไปอีกครับคือเหมือนแม่งได้ข้อมูลมาเยอะมากมึงได้ข่าวหลุดมาจากไหนวะเนี่ยมันได้บอกว่ามียานเอเลี่ยนบรรจุชาวซิมูเลียนกว่า ห้าหมื่น คนไว้ลอยอยู่เหนือประเทศของเราอยู่ทางฝั่งของซูรุกิก็ได้ทำสีหน้าตกใจแล้วบอกว่าเฮ้ยยานลำใหญ่ขนาดนั้นมองไม่เห็นกันได้ยังไงทางฝั่งไอ้แสกกลางก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นอาคมอะไรบางอย่างหรือไม่ก็เป็นเทคโนโลยีของเอเลี่ยนที่ทำการปิดบังตัวตนได้พอได้ยินแบบนี้ตัวซูรุกิเนี่ยก็รู้สึกไม่ดีแล้วครับเพราะว่าถ้าเกิดชาวซิมูเลียนทั้ง ห้าหมื่น คนสามารถใช้สิ่งที่มีลักษณะคล้ายกันกับไสยเวทได้พวกเขาเนี่ยจะรับมือกันยังไงล่ะเพราะเหล่าผู้ใช้คุณไสยในญี่ปุ่นมันน่าจะมีไม่ถึง ห้าหมื่น คนอยู่แล้วครับโดยทางฝั่งของไอ้แสกกลางเนี่ยก็ให้ข้อมูลอีกว่าถึงแม้ตอนนี้พวกชาวซิมูเลียน ห้าหมื่น คนจะอยู่บนยานลำนั้นได้ แต่สักวันหนึ่งทรัพยากรหลายๆอย่างมันจะต้องมีถึงขีดจำกัดอย่างแน่นอน เพราะงั้นพวกนายเนี่ยต้องลองไปดูเอง พวกเขาเนี่ยจะมีช่วงแวะมาบ้างเป็นครั้งคราว และแวะมาล่าสุดจากที่คาดเดากันเนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้เวลาประมาณสองทุ่มที่จังหวัดนากาโนะซึ่งด้วยเหตุผลบางอย่างณช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะทำให้เหมือนตัวเกราะบาเรียหรือม่านบังอะไรบางอย่างครับมันอ่อนแอลงถ้าเกิดเป็นผู้ใช้คุณไสยแล้วก็ต้องมองเห็นมันได้ชัดแน่ๆเพราะงั้นพวกนายลองไปดูด้วยตาตัวเองสิแล้วภาพจะตัดกลับมาที่ทางด้านของซูรุกิและก็ยูกะได้บอกกับคุณมิโนะไปว่าอ๋อจัดการตรวจตาให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับไม่มีอะไรแล้วงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยขอไปก่อนก็แล้วกันนะแล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทั้งสองคนนะครับได้มาถึงเขาที่นากาโนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับในตอนนั้นทางฝั่งของน้องยูกะเนี่ยก็ได้เห็นแหวนที่ตัวยูตะเคยให้ไว้นะครับอยู่ที่คอของซูรุกิซูรุกิก็ได้กำมันไว้แน่นแล้วบอกว่าฉันจะไม่ยอมคืนมันให้กับเธอในตอนนี้หรอกนะเพราะว่าสามตระกูลใหญ่ปฏิบัติกับคุณยายราวกับว่าตัวเธอนั้นเป็นจุดด่างพร้อยของตระกูลแต่ว่าตัวคุณยายก็ไม่เคยยอมแพ้และใช้พลังของเธอทำการจัดการกับพวกมันซะฉันเองอยากจะเป็นแบบคุณยายฉันเองก็อยากมีพลังเหมือนกับยายเหมือนกันก่อนที่ตัวยูกะจะรู้ครับว่าทางฝั่งของซูรุกิเองก็อยากจะมอบแหวนคืนให้กับตัวเธอแต่ตอนนี้ตัวซูรุกิก็ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้กับทางตระกูลโกโจได้เห็นว่าตัวเขาไม่จำเป็นจะต้องมีแหวนแห่งการปกป้องก็สามารถชีวิตต่อไปได้หลังจากคุยกันเสร็จทั้งสองคนเนี่ยก็เดินไปกันได้อีกนิดหน่อยเท่านั้นเองครับในตอนนั้นก็มียานเอเลี่ยนของชาวซิมูเรียนปรากฏตัวขึ้นต่อด้านหน้าทั้งสองคนเลยซึ่งรูปลักษณ์ของยานในตอนนี้มันเหมือนไม้ที่มีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไม่ได้มีความโดดเด่นอะไรเลยนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่านี่คือนัยยะแฝงหรือการตีความอะไรแบบใหม่ของตัวจานเกเกะหรือเปล่านะเพราะเวลาเราพูดถึงยานเอเลี่ยนเนี่ยรูปลักษณ์มันก็จะต้องเป็นอีกแบบถูกปะแต่อันเนี้ยผมจะพูดยังไงดีมันให้ feel ดูเหมือนเป็นพวกตำนานนิยายปรัมปราหรือพวกของขลังแบบของญี่ปุ่นอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวตรงนี้เราก็ต้องรอดูในอนาคตนะครับว่ามันจะมีความเชื่อมโยงอะไรหรือเปล่านะทางฝั่งของซูรุกิที่เห็นยานต่างดาวนั้นก็ได้บอกว่าแม่งเอ้ยมีจริงๆด้วยเหรอวะเนี่ยก่อนที่น้องยูกะจะพูดขึ้นมาว่านี่สินะที่เป็นภัยบัติระดับเรียวเมนสุคุนะถึงว่าล่ะทำไมทุกคนถึงได้หวาดกลัวขนาดนี้ทางฝั่งของซูรุกิก็ได้บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงมายังโลกใบนี้แต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกเราเหล่าผู้ใช้คุณไสยก็ต้องเป็นคนจัดการกับพวกมันล่ะน้องยูกะก็ได้ตอบกลับไปว่านั่นสินะเพราะนี่คือสิ่งที่ถูกระบุไว้ในสนธิสัญญานี่นะก่อนที่ทั้งสองคนนะครับจะมองไปที่ยานต่างดาวของชาวซิมูเลียนและต่างคนต่างพูดในใจว่าฉันเองจะแข็งแกร่งให้เหมือนกับคุณตายูตะให้ได้ค่ะฉันเองจะแข็งแกร่งให้เหมือนกับคุณยายมากิให้ได้แล้วภาพจะตัดกลับมาที่ตัวมารุที่ตอนนี้เนี่ยได้เจอแฝดของตัวเองก็คือคอสนะครับมารุเนี่ยได้กล่าวไปทักทายด้วยหน้าตาที่สดใสว่าคอสไม่ได้เจอกันนานแล้วนะทางฝั่งของคอสก็ได้หันกลับมาสวนว่ามารุแกจงไปอยู่กับเหล่าผู้ใช้คุณไสยของโลกซะเออเออก็ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าสิ่งนั้นมันสำคัญจริงๆเหรอ นี่นายกำลังจะสื่อถึงอะไรอะมารุก็ฉันหมายถึงว่าตอนนี้มันก็ชัดเจนแล้วไม่ใช่หรอว่าพวกมนุษย์โลกกับพวกเราชาวซิมูเลียนเนี่ยเหมือนกันเลยพวกเรามีทั้งดีแล้วก็ทั้งไม่ดีนี่นาทางด้านของคอสก็เลยบอกว่าถ้าเกิดนายเอาแนวคิดนี้มาใช้มันก็ไม่มีความหมายนะเพราะว่าถ้าเกิดการตีความของแต่ละฝ่ายไม่เหมือนกันล่ะสิ่งที่ดีสำหรับเราอาจจะไม่ดีสำหรับเขาสิ่งที่ดีสำหรับเขาอาจจะไม่ใช่สำหรับเราก็ได้เพราะงั้นตัวนายเนี่ยไม่ใช่คนที่จะตัดสินใจเรื่องนี้นะมารุดูเหมือนว่าตอนนี้ความคิดของนายกับฉันจะยังไม่ลงรอยกันสินะมันคงเต็มไปด้วยความขัดแย้งเลยล่ะทางด้านของมารุก็เลยบอกว่าไม่สิครอสความขัดแย้งมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่ใช่หรอทางด้านของครอสก็เลยบอกว่ามารุตัวนายเนี่ยจะไปทำหน้าที่ในฐานะนักรบด้วยการไปอยู่กับเหล่าผู้ใช้คุณไสยของโลกซะมารุก็เลยแบบครอสนายจะไปไหนอะนายไม่กลับไปที่ยานเหรอ โทษทีพอดีฉันมีงานที่ต้องทำน่ะ งั้นถ้าเกิดนายไม่กลับไปที่ยานแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเราไปกินข้าวด้วยกันตามประสาพี่น้องดูไหมพอดีเหล่าผู้ใช้คุณไสยของโลกพาฉันไปกินของอร่อยมาเต็มเลยล่ะฉันเองก็อยากจะพานายไปกินด้วยนะฉันบอกว่าตัวฉันยุ่งอยู่ยังไงแล้วเหตุการณ์จะตัดกลับมาที่ทางฝั่งของซูรุกิและก็น้องยูกะอีกครั้งครับคือถ้าผมดูไม่ผิดเหมือนทั้งสองคนเนี่ยกำลังจะขึ้นรถไฟฟ้ากลับนะครับทางฝั่งของซูรุกิดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะลืมบัตรนักศึกษาไว้ครับก็เลยจะไปทำการ relink หรือเชื่อมต่ออีกรอบหนึ่งนะแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่แกเนี่ยไปทำการเชื่อมต่อใหม่อีท่าไหนนะครับพอภาพจะตัดกลับมาที่ตัวครอสครับได้ยืนอยู่บนตึกทางด้านของซูรุกิเนี่ยก็เลยเดินมาทักว่ามารุนายกำลังทำอะไรอยู่ถ้าเกิดตัวนายมายืนอยู่ตรงขอบตึกแบบเนี้ยคนที่เขามองขึ้นมาเขาจะคิดว่าตัวนายกำลังจะกระโดดตึกนะและถ้าเกิดเขาเผลอเรียกตำรวจมาด้วยอ่ะเดี๋ยวเรื่องมันจะบานปลายไปใหญ่นะที่โลกต่างดาวของนายอ่ะไม่มีเรื่องแบบนี้หรือไงก็คือเหมือนซูรุกิเข้ามาคุยดีมาแนะนำการใช้ชีวิตของโลกเราให้กับมนุษย์ต่างดาวได้รู้อะครับคือถ้าเป็นมารุแบบปกติเนี่ยก็คงหันไปแบบขอบคุณแล้วใช่ปะแต่อย่างที่บอกคนที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันคือครอสที่เป็นแฝดของมารุไม่ใช่มารุครับไอ้ครอสเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่ามาพูดกับฉันสะเอะพูดจบไอ้คอสมันก็หายไปเลยเว้ยเลยทำให้ซูรุกิหันไปมองหน้าแบบอ้าหรือมึงมีปัญหากับกูแล้วก็ตัดจบในตอนที่สองไว้แต่เพียงเท่านี้เลยครับก็จบกันไปแล้วนะครับกับตัวเต็มมหาเวทผนึกมารโมดูโรในตอนที่สองเป็นไงบ้างครับปิดท้ายตอนกันไปกับการที่ตัวครอสนั้นวางบอมก้อนใหญ่ไว้ให้กับตัวมารุซึ่งในตอนหน้าเนี่ยเดี๋ยวมารุนะฮะต้องไปเคลียร์กับซูรุกิแน่ๆนะครับแล้วก็ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าเนื้อหาในตอนนี้เนี่ยเหมือนมีการเสียดสีอะไรแบบเนี้ยก็คือเรื่องแนวคิดของตัวอุซามิที่มองว่าการใช้วิธีการแบบผู้ใหญ่อะมันไม่สามารถเข้าไปหาหรือทำการให้แบบคนมันเปิดใจได้เพราะผู้ใหญ่เนี่ยมันเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและเล่ห์กลนั่นเองหรือจะเป็นเรื่องที่แบบพูดถึงเรื่องรสนิยมก็ดีนะที่แบบว่าเฮ้ยเรายังไม่รู้รสนิยมของชาวซิมูเลียนเลยมันต้องการให้เราเอาผู้หญิงมาต้อนรับหรือเปล่าผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยมันก็แอบมีกระแนะกระแหนเหมือนกันนะคือถ้าเพื่อนอ่านเพื่อนจะเห็นนะว่าในตอนนี้เนี่ยเหมือนมันมีการเสียดสีการเมืองอยู่ในระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าตรงเนี้ยเรามองตรงกันหรือเปล่านะครับเอาว่าเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับ Jujutsu Kaisen โมดูโรตอนที่สองนี้ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจออีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าเจ๊นี่ ถ้านึกถึงแอปสตรีมมิ่งต้องนึกถึงเรา NF STREAMI